ขั้นตอนที่สี่ก็จะเป็นการซื้อค่ะ เราจะมาที่ซื้อแล้วก็ซื้อเงินสดค่ะ กดสร้างเพิ่มข้อมูลตรงนี้นะคะ เลขที่ รหัสผู้จำหน่ายค่ะ แล้วก็เลือกรหัสสินค้าที่เราจะซื้อนะคะ จำนวนที่จะซื้อค่ะ แล้วก็ราคาต่อหน่วย เรียบร้อยเท่านี้นะคะ เมื่อใส่ข้อมูลตรงนี้เสร็จแล้วก็จะกดเซฟตรงนี้ ถ้าต้องการจะบันทึกรายการซื้อถัดไปนะคะ ก็กดสร้างตรงนี้ใหม่เหมือนเดิมค่ะ รหัส จำนวน ถ้าต้องการซื้อหลายอันก็เพิ่มตรงนี้ค่ะ